อบาย เพราะท่านปฏิบัติโดยอนุโลมปฏิปทา เหตุที่ท่านปฏิบัติคล้อยตามโลกุตรธรรมเพราะท่านปฏิบัติโดยอปัจจนิกะปฏิปทา เหตุที่ท่านปฏิบัติไม่เป็นข้าศึกต่อพระสัทธรรมเพราะท่านปฏิบัติโดยธรรมานุธรรมปฏิปทา คือทำปฏิบัติธรรมน้อยคล้อยตามธรรมใหญ่หมายความว่าปฏิบัติตามลำดับ เหตุที่ท่านปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตรธรรมเพราะท่านปฏิบัติโดยอปันนกะปฏิปทาปฏิบัติที่ไม่ผิด เหตุที่ท่านปฏิบัติไม่ผิดจากไตรสิกขาเพราะท่านปฏิบัติโดยมัชฌิมาปฏิปทา เหตุที่ท่านปฏิบัติสายกลางไม่เสพส่วนสุดสองอย่าง เพราะท่านปฏิบัติโดยปรมัตถปฏิปทา เหตุที่ท่านปฏิบัติรู้แจ้งพระนิพพานอันเป็นประโยชน์สูงสุดเพราะท่านปฏิบัติโดยโมนยปฏิปทา พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอเสขมุนี ดังนี้แหละเจริญพรนี้เป็นคำเสริมที่เพิ่มพูนมาจาก ฎีกาของวิสุทธิมรรคเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
พอดีอาจารย์ เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ ก็เพื่อเป็นอาเสขปฏิปทานี่ท่านประกาศถึงความเป็นพระอรหันต์เลยนะคะ ก็ตรงตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตัง ตามที่เราสวดนะคะ ทีนี้พอสวดเนี่ยเราก็สามารถส่งจิตไป บูชาพระสังฆคุณได้นะคะ คือเป็นการสวดมนต์ที่ประกอบด้วยปัญญา กุศลก็จะแรงขึ้นกว่าการพูดไปเรื่อยๆ แล้วไม่เข้าใจความหมายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการสรรเสริญ ข้อความนี้มีความไพเราะมากขออ่านให้ฟังอีกทีนะคะ ข้อ 885 ข้อว่าสำเร็จความเป็นอาหุเนยยะบุคคลเป็นต้น ก็ให้เข้าใจว่ามีอีก 4 ข้อตามมาด้วยนะคะ คือปาหุเนยยะ ทักขิเนยยะ อัญชลีกริเนยยะ อนุตตรังปุญญเขตตังนะคะ หมายความว่า และมิใช่แต่เป็นผู้สามารถในการเข้านิโรธสมาบัติได้เพียงเท่านั้น แต่ว่าแม้ความสำเร็จในความเป็นอาหุเนยยะบุคคลเป็นต้นนี้ ก็พึงทราบว่าเป็นอานิสงส์ของโลกุตระปัญญาภาวนานี้ด้วย ความจริงบุคคลทำปัญญาให้เกิดแล้ว เพราะเหตุที่ตนเองทำโลกุตระปัญญาแม้ทั้ง4อย่างนี้ให้เกิด จึงเป็นอาหุนยะบุคคล ปาหุนยะบุคคล ทักขินยะบุคคล อัญชลีกรณียะบุคคล โลกานุตตรปุญญเขต ตะบุคคลนะคะ ก็สอดคล้องกับ ที่ท่านพระอาจารย์สมบูรณ์อ่านจากฎีกาวิสุทธิมรรคนะคะ ตรงนี้ท่านเน้นปัญญาจริงๆนะคะ ปัญญา คือปัญญาทำไมถึงโลกุตระปัญญาถึงเกิดขึ้นได้ ก็ เน้นให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าทุกท่านต้องเข้าใจวิปัสสนา 16 นะคะ เพราะนั่นคือเป็นปัญญาแต่ละระดับที่พัฒนาขึ้นนะคะ ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ไปเชิญต่อค่ะ
ครับ สำหรับ ชื่อของ พระบุคคลที่ เป็นระดับพระโสดาบันที่จำแนกเป็น3ประเภทนี้นะครับที่ท่าน เน้นอธิบายในเรื่องของอินทรีย์ที่ต่างกันโดย อ่อนกลางแล้วก็แก่แล้วก็จะไปเนื่องกับเรื่องภพที่เหลือนะครับ ภพที่เหลือที่แตกต่างกันอย่าง สัตตคตุนี่ก็7ชาตินะครับประมาณ7ชาติเป็นอย่างมากโกลังโกล่านี่ก็ประมาณ 2-3 ชาติถ้าเอกพีชีก็จะเหลือชาติเดียวนะครับที่เนี่ยเป็นภพที่เหลือ แต่ถ้า ในที่อื่นเวลาท่านอธิบายพระยบุคคล เช่นพระโสดาบันเนี่ยนะครับอาจจะมีชื่ออื่นด้วยก็ได้นะครับด้วยอำนาจของมาด้วยศรัทธาหรือดำเนินด้วยศรัทธาเป็นหัวหน้านะครับก็จะมีชื่อว่าศรัทธานุสารีบ้างศรัทธาวิมุตติบ้าง พวกนั้นก็จะ มีชื่อของพระบุคคลที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า เรื่องของ ชื่อของพระบุคคล แม้ว่าเป็นประเภทพระโสดาบันนี่นะครับในที่อื่นอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้แต่ในที่นี้เนี่ยท่านกล่าวด้วยอำนาจของความแตกต่างของ อินทรีย์ที่ต่างกัน3ระดับจึงมีการจำแนกอย่างนี้นะครับ คือ7ชาติเป็นอย่างมาก 2-3 ชาติเป็นอย่างมากหรือ1ชาติเป็นอย่างมาก อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระโสดาบัน ทีนี้พระสกทาคามีท่านก็อธิบายสั้นๆนะครับ ในข้อที่2พระยบุคคลประเภทที่2ในข้อ887นะครับ ท่านผู้ทำมรรคปัญญาที่2ให้เกิดแล้วมีชื่อว่าสกทาคามีจะกลับมาสู่โลกนี้ ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วทำที่สุดทุกข์นะครับท่านก็อธิบายสั้นๆนะครับ คำว่าโลกนี้เนี่ยนะครับคำว่าโลกนี้ในที่นี้ ในบางแห่งเนี่ยท่านมุ่งหมายถึงกามโลกนะครับหมายถึงกามโลก ก็คือกามสุคติภพเนี่ยนะครับ จะ พระสกทาคามีเนี่ยจะเกิด ใน กามสุคติภพอีกครั้งหนึ่งก็ ถ้าเป็นพระอนาคามีท่านก็ไปสู่พรหมโลกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ พระบุคคลประเภทที่สอง ที่ท่านก็ไม่ได้จำแนกในรายละเอียดอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณหมอก็พูดถึงไปแล้วนะครับว่า ในการละ สังโยชน์เป็นต้นนะครับคือก็กระทำให้เบาบาง จากที่พระโสดาบันละไม่ได้ท่าน พระสกทาคามีก็กระทำให้เบาบางนะครับคือสังโยชน์ที่เหลือที่เป็น ประเภทโลภะโทสะโมหะกลุ่มนั้นนะครับก็ จะทำให้เบาบางครับ
อาจารย์เผชิญคะขอถามนิดนึงค่ะ
ตรงนี้
คืออ่านข้อสองแล้วเนี่ย
ครับเชิญครับ
กับข้อสามเนี่ยนะคะ จับประเด็นได้ว่าข้อสามอ่ะท่านหมายถึงว่ากลับมาเป็นบนโลกมนุษย์อีกหนึ่งครั้ง แต่ข้อสองเนี่ยท่านบอกว่า ท่านผู้มาด้วยวิปัสสนาอย่างกลาง เป็นผู้มีอินทรีย์ปานกลาง มีชื่อว่าโกลังโกละ แปลว่าผู้จากสกุลไปสู่สกุล จะเร่ร่อนท่องเที่ยวไปตลอดสองหรือสามสกุล คือภพ แล้วทำที่สุดทุกข์หมายถึงเป็นพระอรหันต์ ตรงนี้ท่านหมายถึงเกิดในโลกมนุษย์หรือเปล่าคะเนี่ย มีไปเกิดบนโลกสวรรค์ไหมคะ อย่างข้อสามเนี่ย มีอินทรีย์แก่กล้าเนี่ย มาบนโลกมนุษย์ ได้หนึ่งครั้งเพียงภพเดียวเท่านั้น แล้วก็จะเป็นพระอรหันต์ในภพมนุษย์เลย
ครับ
อาจารย์
ส่วนใหญ่ท่านใช้คำว่า โลกนี้เป็นต้นนะครับ
นั่นสิคะ
อาจจะเกิดในเทวโลกในพรหมโลกก็ได้
เหมือน
ซึ่ง
ในบางที่ก่อนหน้านี้เหมือนมีคนเอาหลักฐานมายืนยันเหมือนกันโดยเฉพาะพระสกทาคามีนี่แหละ เดี๋ยวลองอ่านต่อนะคะ ว่าจะหมายความว่าที่บอกว่าพระสกทาคามีอ่ะจะมาสู่โลกนี้เพียงอีกครั้งเดียว คือพระสกทาคามีมีหลายแบบ แต่ที่ท่านพูดเนี่ยท่านจะพูดเอาชนิดที่ว่า อาจจะเป็นเทวดาตายจากเทวดาแล้วลงมาโลกมนุษย์อ่ะมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็บรรลุธรรมเลย เดี๋ยวอาจารย์ไปเชิญลองอ่านดูนะคะ เหมือนกับจะมีรายละเอียดซ้อนๆอยู่นิดนึงอะค่ะ ตรงส่วนตรงเนี้ย ว่ามาสู่โลกนี้7ครั้ง3ครั้ง1ครั้ง อะไรพวกเนี้ยค่ะ จะหมายถึงโลกมนุษย์นะคะ จะไม่ค่อยยุ่งกับสวรรค์เลยอะค่ะ เดี๋ยวลองอ่านต่อค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหม
นิมนต์ครับ
นิมนต์จ้ะนิมนต์ค่ะ
เจนพรพอดีอาตมาไปดูในฎีกาเจนพรท่านอธิบายว่า จากตระกูลสู่ตระกูลเขาบอกว่าโกลัง กุละเนี่ยท่านบอกว่าพอเป็นพระโสดาบันแล้วจะมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยสามารถเลือกเกิดได้ไม่ใช่เลือกเกิดในตระกูลสูงอย่างเดียวแต่มีโภคสมบัติได้ด้วย จากมนุษย์สู่มนุษย์ก็สามารถเกิดเป็นคน แล้วก็เกิดในตระกูลเลือกตระกูลได้เพราะท่านมีบุญมาก เกิดตระกูลสูงได้มีโภคสมบัติมากจากตระกูลสู่ตระกูล อย่างน้อย 2-3 ตระกูลเจนพร ท่านบอกว่าตั้งเพราะเหตุนั้นชื่อว่ากูลังกูละเพราะเป็นผู้จากตระกูลสู่ตระกูล ก็จำเดิมแต่การกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลชื่อว่าการเกิดในตระกูลต่ำไม่มี พระโสดาบันย่อมบังเกิดในตระกูลสูงที่มีโภคะมากอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
ตระกูลสูงด้วยและมีโภคะมากอย่างเดียว คำว่าจากตระกูลสู่ตระกูลแปลว่าจากภพ สู่ภพสองภพหรือสามภพด้วยอำนาจเทวดาและมนุษย์
อ๋อสรุปว่าไปเทวดาได้ด้วย
เจริญพรนิดีกาท่านช่วยอธิบายเสริม
โอเคเจ้าค่ะ เจ้าค่ะอนุโมทนา
ก็ส่วนใหญ่ตัวอย่างในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับผู้ที่ จุติ ที่เป็นพระยบุคคลนะครับจากโลกนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะไม่ มีตัวอย่างที่ว่ามากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น
ใช่เจริญพรอันนี้
ในข้อ ครับ
ความเป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นแหละเจริญพรแต่ว่าความเป็นไปได้ที่ท่านพูดอธิบายว่าจากตระกูลสู่ตระกูลเนี่ย ต้องมนุษย์สู่มนุษย์แหละมนุษย์กับเทวดาเทวดามนุษย์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แต่โดยปกติแล้วมนุษย์ถ้า
บาง
ไม่ใช่ใน สมัยพุทธกาลเนี่ยส่วนมากท่านไม่ยอมลงมาหรอก เพราะท่านขึ้นสูงคล้ายๆกับพระโสดาบันทัวร์เนี่ยนะอาตมายังอยากสงสัยอยากถามโยมอาจารย์โสดาบันอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่ท่านจำแนกกันนะแต่ยังไม่เจอในหลักฐาน รู้สึกคุ้นๆอยู่ใน อังคุตตริกาเอกนิบาตหรือไงในเจริญพร ที่มีนางวิสาขาคณนาถาอเนกวันนเทพบุตรจุลรัฐา เทพบุตรและก็ท้าวสกกะเจริญพรที่ว่าเป็นพระโสดาบันทัวร์เจริญพรที่ไม่อยู่ในโสดาบันอยู่ในสังกัด3กลุ่มเนี่ยนะเจริญพร
ท้าวสักกะ ครับ
พวกนี้เป็นกลุ่มที่
คือ พระอาจารย์พูดอะไรคะ
เป็นพระโสดาบันที่สูงขึ้น
พระอาจารย์พูดอะไรคะวัด
พูด
พระโสดาบันทัวร์แปลว่าอะไรคะ
ผู้ยินดีในวัฏฏะเจริญพรท่านใช้เดี๋ยวดูก่อนนะ
เออ ท่านใช้คำว่า
อันนี้อาตมาสำนวนอาตมาเอง
อ๋อเป็นสำนวนของพระอาจารย์เองโยมก็งง
ใช่ใช่เขาเรียกเป็นผู้ยินดีในวัฏฏะ
ใช่ถ้าเป็นในคัมภีร์ เจ้าค่ะถ้าเป็นในคัมภีร์บาลีก็จะใช้ว่าวัตตพิรติ
วัฏฏะพิรติเจริญพรอาตมาก็พูดเข้าใจง่ายๆคือพระโสดาบันทัวร์นี่แหละ ชอบท่องเที่ยวในชั้นสูงแต่ละชั้นแต่ละชั้นขึ้นไปโดยที่ไม่อยากลงมาละอยากจะเที่ยวในสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นขึ้นไปแล้วพัฒนาอบรมอินทรีย์ตัวเองสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงนู่นอกนิฏฐะค่อยปรินิพพานอีกทีหนึ่ง เจริญพร
เจ้าค่ะแต่อันนี้ขอแบ่งปันนิดนึงนะคะว่า วันก่อนอ่านพระไตรปิฎกค่ะเหมือนกับมีบอกท่านยกตัวอย่างว่าเหมือนเด็กขายขนมคนหนึ่งเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเป็นพระโสดาบันแล้วก็ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เป็นเด็กขายขนมนะคะ มีวันหนึ่งอ่านเจออยู่ค่ะคืออันเนี้ยเป็นคำถามที่ถามพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งเหมือนกันว่า ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างไหมคะที่เป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย ก็เป็นไปได้มากสุดก็ต้องเป็นพระโสดาบันกับพระสกทาคามีนะคะ มีไหมคะในพระไตรปิฎกมีหลักฐานไหมพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งก็ยังตอบว่ายังไม่เคยเห็นหลักฐาน แต่มีวันหนึ่งอ่านพระไตรปิฎกค่ะ เหมือนกับท่านยกตัวอย่างว่า มีเด็กขายขนมลงมาเป็นพระโสดาบันลงมาเกิดแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรต่อ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อสังเกตนะคะเผื่อใครเจอก็เอามาแบ่งปันกันได้ค่ะ เชิญอาจารย์ประเชิญต่อค่ะ
คือมัน เป็นไปได้เท่านั้นเองนะครับคือความเป็นไปได้ของ
ค่ะ
พระบุคคล ระดับพระโสดาบันหรือสกทาคามีนะครับ จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอันนี้เป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่ามันยุคไหนเท่านั้นแหละครับ ยุคที่มีอายุยืนที่มีความสุข
ค่ะ
อายุหลายแสนปีอะไรนั่นนะอันนั้น อาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วครับ
สาธุค่ะต่อค่ะอาจารย์
ครับก็เป็นพระบุคคลประเภทที่3นะครับในข้อ888ครับ อธิบายว่าท่านผู้ทำมรรคปัญญาที่3ให้เกิดขึ้นแล้ว มีนามว่าพระอนาคามี
อาจารย์อ่านพระสกทาแล้วเหรอคะ
โดยมี อ่านแล้วครับ
อ๋อ
คุณหมอยังไม่ได้พูดใช่ไหมครับเชิญครับ
อ๋ออ่านไปแล้วโอเคก็คือพระสกทาคามีข้อ887ท่านผู้ทำมรรคปัญญาที่สองให้เกิดแล้วมีชื่อว่าพระสกทาคามีจะกลับมาสู่โลกนี้ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วทำที่สุดทุกข์ เนี่ยท่านก็ไม่พูดสวรรค์อีกแล้วอ่ะให้ลงมาแต่ก็คือจริงๆก็คือถ้าไปสวรรค์แล้วไปทำที่สุดทุกข์บนสวรรค์ได้ หรือ จะติดในกามคุณหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ท่านจะชอบพูดว่ามาโลกนี้นะคะก็น่าสังเกตอยู่ ตรงนี้พระอาจารย์สมบูรณ์ในฎีกาท่านมีอธิบายเพิ่มไหมคะข้อ887
เจริญพรก็ กำลังดูอยู่เจริญพรแต่ว่าไอ้มีที่อื่นที่บายอยู่แต่ว่า อาตมา อยากจะอ่านให้ฟังมากกว่านะเจริญพร
นิมนต์เจ้าค่ะ
จะสะดวกไหมล่ะกลัวมันจะยาวไปสิปัญหาเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ท่าน
ค่อยๆไปไม่รีบเจ้าค่ะ
นะ ค่อยๆไปนะไม่รีบนะโอเคทางนั้นก็ค่อยๆไปนะอาตมาเป็นห่วงมากเลยนะห่วงคนจะเสียเวลาคนอื่น
เจ้าค่ะ <laughs> นิมนต์ ไม่ต้อง ไม่อะค่ะไม่ค่ะ
เขาบอกว่าพระยะบุคคลใดย่อมมา อีกครั้งเดียวด้วยอำนาจการปฏิสนธิ เห็นนั้นพระบุคคลประเภทนั้นชื่อว่าสกทาคามี ผู้มาครั้งเดียว คำว่า อีกครั้งเดียวเท่านั้นก็คือวาระเดียวเท่านั้น ด้วยคำว่ามาสู่โลกนี้ท่านเว้นพระสกทาคามีอีก4ประเภทนะเจนพร เพราะสกทาคามีมี5ประเภท ในบรรดาพระสกทาคามี5ประเภท แล้วถือเอาประเภทเดียวเท่านั้นจริงอยู่พระสกทาคามีมีบางประเภทที่บรรลุพระสกทาคามีผลในโลกนี้และปรินิพพานในโลกนี้ พระสกทาคามีบางประเภทบรรลุในโลกนี้และปรินิพพานในเทวโลก พระสกทาคามีบางประเภทบรรลุ คุณธรรม ในเทวโลกแล้วปรินิพพานในเทวโลกนั่นเอง พระสกทาคามีบางประเภทบรรลุในเทวโลกแล้วบังเกิดในมนุษยโลกแล้วปรินิพพาน พระสกทาคามีทั้งสี่ประเภทนี้ไม่ได้ถือเอาในที่นี้ ส่วนพระสกทาคามีประเภทที่บรรลุในโลกนี้เพราะอยู่ตลอดอายุในเทวโลกแล้วกลับมาเกิดในโลกนี้จึงปรินิพพาน พระสกทาคามีประเภทนี้เท่านั้นที่ท่านถือเอาในที่นี้ เจริญพร
สาธุค่ะจากพระไตรปิฎกใช่ไหมเจ้าคะพระสูตรชื่ออะไรเจ้าคะ พระสูตรหรืออรรถกถาเจ้าคะพระอาจารย์สมบูรณ์
จากฎีกาครับ
ฎีกาเหรอคะ หนูไม่มีฎีกานะแต่หนูเคยอ่านที่พระอาจารย์สมบูรณ์อ่านเมื่อกี้อ่ะ มีในพระไตรปิฎกเอ๊ะหรือยังไงไม่แน่ใจโอเค
อันนี้
ผ่าน
อันเนี้ย ในฎีกาของวิสุทธิมรรคครับ
ตรงหน้าคุณอาสุโมกนี่คือเป็นฎีกาเลยใช่ไหมคะ
ครับครับเหมือน
อ๋อโอเคค่ะ
เหมือนกับของอาจารย์สมบูรณ์เลยครับ
สาธุค่ะ อ้าว6 นาทีต่อเลยค่ะอาจารย์ไปเชิญค่ะ เรื่องพระสกทาคามีเห็นไหมคะสำคัญพระสกทาคามีมี5ประเภทแต่ว่าท่านมุ่งหมายเอาแค่ประเภทเดียว
เป็น
คือประเภทที่ ลงมาโลกนี้แล้วมาบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ค่ะ
ครับ ก็ต่อไปเป็นพระอนาคามีนะครับ พระอนาคามีจะมี5ประเภทที่ท่านกล่าว ในข้อ888นะครับ ท่านผู้ทำมรรคปัญญาที่3ให้เกิดแล้วมีนามว่าอนาคามี โดยมีความต่างกันของอินทรีย์ของพระอนาคามีนั้นละโลกนี้ ไปแล้วจบลงวงเล็บคือปรินิพพานโดย5ประเภทคือ อนันตรปรินิพพายีข้อที่1นะครับ ท่านผู้
อันตรา
อันตรา
ค่ะ
ครับ อันตราปรินิพพายี ท่านผู้ปรินิพพานในระหว่างอายุไม่ถึงกึ่ง อันนี้ก็ ในพรหมโลกนะครับ2อุปหัจจะปรินิพพายี ท่านผู้ปรินิพพานเมื่ออายุ พ้น กึ่งไปแล้ว3อสังขาระปรินิพพายี ท่านผู้ปรินิพพานโดยไม่ใช้ความเพียรนัก4สสังขาระปรินิพพายี ท่านผู้ปรินิพพานโดยใช้ความเพียรมาก5อุทธังโสโต อักขนิฏฐคามีท่านผู้มีกระแสเบื้องบนไปสู่ อักขนิฏฐภพ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการ จำแนกพระอนาคามีซึ่งท่านจะมีอธิบายในข้างหน้าอีกนะครับ ก็ให้ทราบถึงประเภทของพระอนาคามีโดย ในความต่างกันของอินทรีย์นะครับ ตรงนี้คุณหมอจะสนทนาเชิญครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรเพิ่ม ไม่มีอะไรเพิ่มค่ะเพราะว่าอาจารย์ไปเชิญบอกว่ามีอธิบายข้างหน้าเดี๋ยวเราตามพยัญชนะไปก่อนเลยค่ะ
ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับที่ท่านอธิบายว่า ท่านผู้ไปเกิดในสุทธาวาสภพใดภพหนึ่ง ยังอยู่ไม่ถึงครึ่งอายุก็ปรินิพพานในภพนั้น ชื่อว่าอันตราปรินิพพายี ก็ท่านก็อธิบายสั้นๆนะครับ ก็อยู่ไม่ถึง ถ้าสุทธาวาสนี้กี่พันกัปครับเนี่ย <laughs> จำตัวเลขไม่ได้ไม่ทราบพระอาจารย์ท่านใดจำนะ
อาจจะนานพระอาจารย์ไออาจารย์เชิญนะอาจจะนานเกินท่านก็เลยแบบเบื่อ เบื่อแล้วก็เลยรีบทำพระอรหัตตมรรคให้แจ้งแล้วก็ปรินิพพานก็เลยอยู่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอายุของสุทธาวาสนะคะ เอ๊ะอาจารย์เชิญคะทำไมท่านไม่บอกนะคะว่าได้ฌานอะไรอะไรยังไงไหมถึงมาเกิดชั้นสุทธาวาส ท่านพูดเป็นอันตรา ปรินิพพายีเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมาเลยว่าเป็นผู้ที่เกิดในสุทธาวาส
อ๋อในที่อื่นครับ
อ๋อในที่อื่นโอเคอ่ะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะการความยากของการอ่านคัมภีร์ ค่ะเชิญอาจารย์เชิญต่อ
คือคำว่าปรินิพพานในที่นี้อาจจะหมายถึงกิเลสปรินิพพาน ก็ได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าดับขันธปรินิพพาน
อ๋อเหรอคะ ท่านผู้ปริ
ครับคือบรรลุเป็นพระอรหันต์
บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านใช้คำว่าปรินิพพานเหรอคะอาจารย์ประเชิญไม่น่าใช่นะหนูว่า กิเลสปรินิพพานมีด้วยเหรอคะ
คือ ใช้ศัพท์ปรินิพพานแต่หมายถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ ไม่ทราบท่านอื่น ในข้อความตรงนี้จะมี อะไรแบ่งปันเรียนเชิญนะครับ
ฎีกาฎีกาอยากฟังฎีกาแล้ว นิมนต์พระอาจารย์อ่านฎีกาข้อนี้หน่อยค่ะ พระอาจารย์สมบูรณ์คะ เสียงพระอาจารย์หายไป
เจริญพรประมาณนี้ก็เปิดใหม่แล้ว ฎีกาก็อธิบายเยอะนะเจริญพร
ขอฟังค่ะ
ลองฟังดูก็แล้ว ลองฟังดูนะ พระยบุคคลชื่อว่าอนาคามี เพราะไม่มาในโลกนี้ด้วยอำนาจปฏิสนธิคือไม่มาเกิดเป็นคนแล้ว คำว่าด้วยอำนาจแห่งต่างอินทรีย์ด้วยความหย่อนและยิ่งแห่งอินทรีย์บ่มวิมุตติ มีศรัทธาเป็นต้น ย่อมเป็นผู้ละอัตภาพในโลกนี้แล้วจึงสำเร็จ ความว่าพระอนาคามีนั้นย่อมเป็นผู้ละโลกนี้ด้วยประการทั้งห้า ด้วยความเป็น ประเภทอันตราปรินิพพายีเป็นต้น แล้วจึงปรินิพพาน พระอนาคามีชื่อว่าอันตราปรินิพพายีเพราะกิเลส เพราะนิพพานด้วยกิเลสปรินิพพานในระหว่างท่ามกลางแต่อายุยังเหลือนะอายุนั่นเองนะ บางคนก็ปรินิพพานแต่กิเลสแต่อายุยังเหลือจนหมดอายุก็มี คำว่าอุปหัจจะแปลว่าเข้าไป ทำกาละคำว่าโดยไม่ต้องประกอบความเพียรมากนะเพราะความเว้นจากการประกอบความเพียรอันมีประมาณยิ่งพวกอสังขาริกเนี่ยนะไม่ต้องมีชักชวนเยอะมีความลำบากเพียงเล็กน้อยเท่านั้นความเป็นผู้มีอินทรีย์แก่กล้าในคำว่าโดยการประกอบความเพียรมากหรือหนักนี้จึงพึง ทราบเนื้อความตามปริยายต่างจากที่กล่าวแล้วพระอนาคามี มีชื่อว่าอุทังโสโตเพราะมีความหมายว่ามีกระแสคือตัณหาหรือกระแสคือวัฏฏะในเบื้องบนเพราะภาวะที่นำไปสู่เบื้องบนชื่อว่าอกนิฏฐคามีเพราะมีความหมายว่าไปสู่อกนิฏฐภพด้วยอำนาจปฏิสนธิ โอ้นี่อธิบายเยอะเลยโยมอาจารย์
เจ้าค่ะงั้นเอาไว้ต่อ
พรุ่งนี้
ครั้งถัดไปก็ได้
พรุ่งนี้เจริญพร แต่ว่าอธิบายถึงอายุของ อวิหาอัตปาสุทัสสาทุทัสสีเนี่ยท่านอธิบายถึงนู่นตั้ง 1,000 มหากัปพวกกลุ่มของพวกศรัทธาสัทธินทรีย์ ในชั้นอวิหาอัตปาก็เพิ่มเท่าอีกตัวหนึ่งคือ 2,000 มหากัป ส่วนสุทัสสาเนี่ยเป็น 4,000 มหากัป ส่วนสุทัสสีนะ 8,000 มหากัป ส่วนอกนิฏฐะหรืออกนิฏฐาเนี่ยนะท่านบอก 16,000 มหากัป อันนี้เป็นยอดของพระอริยบุคคลนะเรียกอริยภคภูมิเนี่ย ภูมิของพระอริยบุคคลเจริญพร นี่เป็นอายุที่ยืนยาวนานเจริญพรเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะก็สรุปว่าอันตราปรินิพพายีคือท่านผู้ปรินิพพานหมายถึงกิเลสนิพพานในระหว่างอายุไม่ถึงกึ่งอย่างที่อาจารย์ประเชิญบอกค่ะ ในช่วงนี้มีท่านใดอยากจะสนทนาหรือสอบถามอะไรไหมคะเรียนเชิญนะคะ ถ้าไม่มีก็ขอ อนุโมทนาทั้ง25ท่านด้วยนะคะ นิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์นำสวดมนต์ค่ะ
ขออนุญาตนำสวดมนต์วัฒลาพระรัตนตรัยกันนะอยู่เนาะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุนจันทร์และราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาลโยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จองผลาญขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล ให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานเทิน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะเจริญพร
สาธุสาธุสาธุ